เบิ่งดอกนี่พี่น้อง เบิ่งดอกนี่ เห็ดเผิ่งหวานจ้า โอ้ยงามๆเลยจ้าพี่น้องจ้าเห็ดเผิ่งหวานจ้า เก็บเก็บเลยจ้าพี่น้องนี่จ้า อุดปูดอยู่นี่พี่น้องยังมอมอได้นี่ เฮ้ย โอ้ยข่อยว่าอยากเมียได้บาดที่นี่มึงแม่จ้ากำลังแสบๆเลยเด้อนี่เด้อสิบอกให้ เนี่ย โอ้ยพออีกแล้วจ้ะพี่น้องเคลียร์ไปเคลียร์ไปเห็นบ่จ้า เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ โอ้ย มึงแม่จ้ะมีเข็ดหัวมันขาดเอาตะขาก่อนเนาะค่ะ นี่จ้า มาเก็บดอกนี้มาเก็บดอกนี้ อันคือสิว่าเก็บซาๆในยายนี้ซาบ่ได้ค่ะพี่น้อง อันผู้ ผู้เพันมามากอะ เพิ่นถ่ายอยู่รถ โทรเข้ามาแล้วสามรอบแล้วจ้าเหยียบแม่นผ่านไปอีกแล้วพี่น้อง นี่จ้า หาอีกมันก็ยุ่งสิละจ้าเนี่ยเนี่ย เป็นแปลนเห็นบ่จ้า นี่เคลียร์ใบไม้ออกพี่น้องเนี่ย มันกำลังตุปุติปิน้อยก็เอา กำลังแสบๆจ้านี่จ้าจีหนึ่ง ห่วย ที่บ่ได้ใส่ว้ายเดี๋ยวพี่น้องมึงแน่เก็บเป็นบ่เคลียร์มาเพี่จ้า ห่วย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 ว้ายเพี่พี่น้อง ทั้งเปิดทั้งพ่อ ว้ายพี่ พี่ ห่วย ห่วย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 นี่สองดอกหนึ่ง พี่น้อง ห่วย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  นี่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  นี่นี่เกียบบังหัน ว่าเจ้าอย่าไล่ตาเด้อเก็บก่อนพี่จ้าจุ่มเดียว ห่วยห่วยห่วย เหยียบมันปุปะปุปะอยู่ใส มันจะได้นั่งซ้ำหาจังสี่ตัวเนี่ย มันจะได้งมหาเห็ดปานงมมัน อิหยังก็ เช้าหาเห็ดงมหาเห็ดปานปลาคอบ่พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาอีกหาอีกนะจ๊ะเนาะ ว้ายเห็ดมันออกแล้วตัวเนี่ยพี่น้อง นี่เหยียบเห็ด ดังปุ๊ปะนั่นละจ้าเนี่ย มึงไง เหยียบมัน นั่งลงเก็บบางหันก็เลี้ยวไปอีกก็เห็นอีกได้บาดพี่น้องนี่จีหนึ่ง ว่าแม่นจีดอกจ้ากระดอก โอ้ยเห็ดเห็ดกำลังออกงามๆนะคะ หาอีกจ้าหาอีกหากันไปยาวๆค่ะพี่น้องนี่นิกเห็นอีกแล้วเด้อจ้านี่ ว่าเจ้าเห็นน้ำนิกว่าจ้า นั่นดอกหนึ่งพี่น้อง แล้วแยกมันหนีแยกมันหนีแยกว่าซาซาเอาว่าเจ้าว่าขันบ่เบิ่งอีหลีเห็นไปรวดรวดมันบ่เห็นเลยแมันว่าจ้านี่พี่น้อง เห็นบ่จ้า เห็นไหมคะนี่ นี่จ้ะ มาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้อง โอ้ยเอ้ย พี่น้องจ๋า เห็ดกำลังออกนะคะค่ะพี่น้องตัว ไว้สองดอกของตัวเนี่ยเนี่ยนี่นะพี่น้องดอกหนึ่ง โอ้ยมือก็เก็บ นี่จ้า เว้ยพี่น้อง กลัว เก็บแม่นบ่มาเก็บแม่นบ่มาเห็นบ่จ้า เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะคะ มาแล้วพี่น้องมาแล้วจ้าเบิ่งเบิ่ง น้อยก็สิเอาเด้อจ้านี่น้อยก็สิเอาหนึ่ง สองสาม ห้าดอกค่ะจุ่มนี่พี่น้องห้าดอกออกมาหามันพออีหลี เก็บค่ะเก็บหนึ่ง ตุมุติมิเลยค่ะพี่น้อง เนี่ย ดอกน้อยก็สิเอา เพราะว่าโอ้ย หาเวลายากค่ะกว่าสิได้มาเก็บ นี่ค่ะ หาอีกพี่น้องหาอีกพออีกแล้วจ้ะพี่น้องหนึ่งสองค่ะ สองจีค่ะพี่น้อง สองจีนะคะนี่จ้ะ โอ้ย วานสิบ่ได้เก็บเห็ดค่ะพี่น้องเบิ่งค่ะสองจีนะคะว้ายพี่น้อง ผู้ใดมาเหยียบเห็ดพุ่นน่ะ คุณจ้าอีกดอกหนึ่ง เฮ้ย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 โอ้ยหัวหักหัวขาดพี่น่ะ พี่น้องจ้าวันนี้สิได้แกงนึงอยู่บ่นี่หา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 อีกจ้ะพี่น้อง เก็บเห็ดประมาณสามสิบนาทีจะได้เครื่องกระตาบ้านเฮาก็ได้สองสามแกงใหญ่ๆพุ่นละจ้ะ กลับบ้านก่อนคนขับเขาฟ้าวแล้ว มาฮอดบ้านก็เทสะเททรายพี่น้องมาทำความสะอาดดอกเห็ดน้ำนิกเด้อจ้า โอ้ยนี่แหละจ้ะเก็บเห็ดฟ้าวๆพี่น้องขี้นังเงีย นี่ก็จะมาดูนะคะว่า อันไหนมันมีหนอนบ่มีหนอนเนาะค่ะเนาะ ทำความสะอาดเห็ดนำกันจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นิกนำเด้อจ้า มาฮอดบ้านกับฟ้าวได้อบัดที่น้องพี่น้องฟ้าวหยังว่าติฟ้าวมาอัน ทำความสะอาด มาปาดเบิ่งค่ะว่ามันมีหนอนบ่พี่น้อง สดมากสดมากๆเลยพี่น้องจ๋าบ่มีเด้อจ้านี่ ไม่มีหนอนนะคะปลอดโปร่ง เก็บเห็ดฟ้าวฟ้าวสะไส้ยายหยังแปรงปัดมีดก็บ่ได้เอาไปนำพี่น้อง ก็จะมาปัดออกนะคะ นิกบ่ล้างเด้อค่ะไม่ใช่นิกเก็บเห็ดนี่บ่ล้างนี่จ้ะงามคักบ่ เฮ้ยปีนี้วานสิบ่ได้มีคลิปเห็ดให้ เอฟ ซี เบิ่งเด้นี่แหม เอาลงกระตาเฮาสิเอาไว้นี่ก่อนเนาะนี่ๆๆเอาไว้นี่ก่อน ดอกต่อไปนะคะดอกใหญ่ๆอย่างนี้ ส่วนลูกพาไปอีกอยู่นี่พี่น้อง คัน คันเก็บแบบบ่ฟ้าวเนาะพี่น้อง เก็บไปนำตัดขาไปนำมันก็สิได้ดอกงามๆเนาะค่ะ อันนี้อั่นผู้เพิ่นพาไปเพิ่นก็ฟ้าวกลับมาเฮ็ดงานต่อ ขาวจั๊วะค่ะพี่น้องขาวจั๊วะแสดงว่าเห็ดมันเพิ่งออกพี่น้องนั่น คันแบบนี้นั่นบ่มีบ่มีหนอนจ้ะ เก็บไว้ได้นะคะ มาเบิ่งขานี่ อันนี้เหยียบหัวมันขาด นี่จ้ะ อันขาที่ปาดออกแล้วนี่สิเอากลับคืนป่าคือเก่าเด้อค่ะแม่ยายนิกเก็บเห็ดทุกปีนะคะ ถ้าอันไหนปาดออกแล้วก็จะเอากลับไปคืนป่าเหมือนเดิม อันนี้ก็บ่มีบ่มีหนอนจ้ะพี่น้อง ไม่มีหนอนนะคะ มาแล้วเอานี่ก็ได้เนาะมันจังบ่ได้อัน มันจังบ่ได้หอบอีก กะช่วงใดเห็ดออกก็เก็บเห็ดลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งอันเฮียนก็บ่ทันได้ขายดอกเด้อจ้าลงคลิปขายเฮียนไปก็ได้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นิกนำแหน่อันเบิ่งอันนี้แฮ่งเหยียบค่ะมันคักมันอยู่ใต้หญ้าแหมพี่น้องมันเป็นตากินบ่คันบ่เป็นตากินก็เอาถิ่มซะเนาะจ้ะเนาะนี่จ้าเบิ่งแหน่ก็สิว่าเอ้ยยายนิกเจ้าคือเอามาทั้งรากทั้งเหง้าทั้งนั้นมันแท้อุ้ยอย่าสว่าให้นิกเด้อค่ะบ่เคยว่าสิได้ไปเก็บเห็ดแบบใจเย็นเย็นลูบๆคลำๆตั้งท่าเก็บดีๆจักเที่ยเด้อพี่น้องจ้านี่ก็สิ หลังจากที่โซ่ดอกนี้แล้วนี่ก็สิจบคลิปเนาะค่ะ เอาไว้ถ้าพ้อกันคลิปใหม่ อันคันได้ไปป่าเก็บเห็ดอีกก็สิเป็นคลิปเก็บเห็ดนี่นะคะลงเรื่อยๆกล้องก็ตั้งเป็นลายนี่บ่ได้ตั้งลายนอนแต่ที่แรกเนาะค่ะพี่น้องก็มาดูนะคะ โอ้ยขาวจั๊วะพี่น้องขาวจั๊วะเบิ่งเลยจ้ะขาวจั๊วะนะคะ ค่ะนี่ขอตัดขาเห็ดให้มันแล้วกันนะจ้ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ ถึงบ้านก็เปลี่ยนโฉมนะคะ ตัดขี้ฝุ่นตัดขาเรียบร้อยบัดที่นี่ก็สิเตรียมเอาเข้าช่องแข็งมาเบิ่งดอกนี่อุ้ยขอเสนอนางเอกนางเอกนะคะ นอกนั้นก็ตุมุติมินะคะตุมุติมิพี่น้อง ดอกพ่อคำคำยำ